โบนัสค่าบริหาร โบนัสข้อนี้นะคะ อาจารย์บอกก่อนว่า ผู้นำของเราหลายคนนะคะ ถ้าเขามีการซื้อกินซื้อใช้เนี่ย โบนัสข้อนี้นะคะ เขาจะได้ และอาจารย์ก็เห็นด้วยหลายคนที่ไม่ซื้อกินซื้อใช้ก็พลาดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าการซื้อกินซื้อใช้รายเดือนนะคะ ให้คุณบอกกับตัวเองบอกทีมงานเลยค่ะว่าซื้อก่อนวันที่สิบห้าของทุกเดือน เพราะอะไรการซื้อก่อนวันที่สิบห้าของทุกเดือนเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลให้ช่วยทีมงานเราปลูกฝังทีมงานเรา เปลี่ยน mindset ทีมงานเราค่ะนะคะ แล้วก็สร้าง mindset ดีๆสร้างวิธีการใหม่ๆนะคะ แล้วก็พูดเหมือนกันทำเหมือนกันแนวคิดเดียวกัน แบบนี้มันก็จะโตค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าโบนัสค่าบริหารทีมเนี่ยเราจ่ายสูงสุดมี สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จะได้ได้ยังไงเอาอย่างแรกเลยรายได้ข้อนี้จ่ายตามสายเลือดเหมือนกันค่ะนี่ข้อแรกเลยนะจ่ายตามสายเลือดนะสายเลือดก็คือลูกหลานเหลนโหลนลื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้น รายได้ข้อนี้ต้องเป็นตำแหน่งพาราไดซ์เท่านั้นค่ะเอาเดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของข้อเจ็ดนะคะโบนัสค่าบริหารทีมเป็นรายได้อีกข้อหนึ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนค่ารถค่าน้ำมันค่าไปบริหารค่าโทรศัพท์โทรหาทีมงานอ่านี่เขาเรียกว่าค่าบริหารทีม เราจะได้ได้ยังไงบ้างนะคะอย่างแรกนะคะต้องดูจาก สายเลือดของเราจากสายเลือดยังไงอย่างแรกนะคะ รายได้ข้อนี้ที่อาจารย์บอกนะ คุณจะต้องอย่างแรกนะคะเป็นพาราไดซ์ก่อนอ่า คุณจะต้องเป็นพาราไดซ์เป็นตำแหน่งอื่นไม่ได้นะอ่านะคะและเขาจะจ่ายให้คุณสูงสุดก็คือห้าชั้นลึกนะคะจ่ายห้าชั้น อ่าห้าชั้นลึก คำว่าห้าชั้นลึกก็คือชั้นลูกหลานเหลนโหลนนะอันนี้เลขห้านะคะ อ่าจ่ายห้าชั้นลึกนะ ทีนี้เรามาดูค่ะรายได้ข้อนี้นะโตข้างเดียวก็ยังมีรายได้โตข้างเดียวคืออะไรอ่ะสมมติคุณ ไปแนะนำนะคะ ลูกลูกที่เป็นกอไก่นะสมมติกอไก่เป็นชั้นลูกของคุณ คุณไปแนะนำนะคะแนะนำตรงคนหนึ่งนะคะแล้วคนคนนี้ค่ะเขาเกิดการแนะนำค่ะขยายต่อนะคะขยายต่อไปเรื่อยๆ แล้วเกิด คนขึ้นนะคะเกิดชั้นขึ้นชั้นลูกหลานเหลนนะคะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าโตข้างเดียวอ่าโตข้างเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าในกรณีที่โตข้างเดียวนะคะเราจะได้เช่นเดียวกันบางคนบอกว่าอาจารย์มีข้างเดียวอ่ะมันต้องจับคู่ต้องอะไรไม่ต้องเลยนะคะแต่ถ้าทางที่ดีนะคะให้คุณแนะนำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะนะคะแนะนำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยให้เกิดลูกทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะคุณก็จะได้ทั้งหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะอ่านะคะดูตรงอย่างนี้ เห็นนะคะโอเคเวลาแบบนี้ค่ะมันก็จะเกิดชั้นลูกหลานใช่ไหมคะเหลนโหลน อ่าชั้นลื้อ อ่าขออนุญาตเขียนแบบนี้นะอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะลูกหลานเหลนโหลน นะคะแล้วก็ลื้อของเรา อ่าชั้นลื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นพาราไดซ์นะคะห้าชั้นตรงนี้คุณจะได้ได้อย่างไรอ่ะเหมือนที่อาจารย์บอกนะเป็นพาราไดซ์ก่อนนะคะอย่างต่อไป ต้องซื้อกินซื้อใช้ข้อห้าก่อนนะวิธีการก็คือเรามาดูค่ะ คุณจะได้รายได้ข้อนี้ได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งทีมงานของคุณตรงนี้ค่ะ ลูกหลานเหลนหลนลื้อเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะใต้คุณทั้งหมด เขามีการแนะนำคนใหม่หรือเกิดการสมัครใหม่ขึ้นมาที่อยู่ในชั้นลูกชั้นหลานหรือชั้นเหลนเช่นนะคะลูกเนี่ยไปแนะนำคนเพิ่มใช่ไหมคะลูกไปแนะนำคนเพิ่มแสดงว่าคุณได้หลานมาเพิ่มใช่ไหมแบบนี้เขาเรียกว่าคนใหม่ในชั้นหลาน คะแนน พี วี ที่เกิดขึ้นก็คือสมมุติว่าชั้นหลานเป็นพาราไดซ์ก็มีคะแนนเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แบบนี้เนี่ยเข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับรายได้ข้อนี้นะอ่าเขาเรียกว่าคนสมัครใหม่ ยังไม่พอค่ะ คะแนนที่มีการ top up อ่า top up ตำแหน่ง top up ตำแหน่งมีการซื้อ top up ตำแหน่งตัวเองอ่าต้องเป็น M เป็น Bronze Silver Diamond Paradise อย่างนี้ค่ะคะแนนพวกนี้นะคะเป็นคะแนนเกิดใหม่ นะคะคะแนนเกิดใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับการซื้อกินซื้อใช้ไม่ใช่ว่าทีมงานซื้อกินซื้อใช้เอาคะแนนตรงนั้นมาด้วยไม่ใช่นะคะต้องเป็นสองอย่างนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าคนนี้นะคะสมัครมาใหม่ลูกเราไปแนะนำอันนี้คนใหม่อ่ายังไม่พอค่ะนี่เหลนตอนแรกเป็น M ใช่ไหมอ่าเป็นห้าสิบ พี วี top up ตัวเองเป็น Paradise มีเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พี วี แบบนี้ค่ะ พี วี ตรงนี้แหละ พี วี ตรงนี้แหละนะคะที่เขา top up นะคะเป็น Paradise เนี่ยจะถูกนำมารวมกันนะคะรวมกันอย่างไร ถ้าชั้นลูกถึงชั้นลือคะแนนรวมกันแล้วในรอบเดือนนี้นะคะที่ได้ก็คือถ้าถึง หนึ่งหมื่น พี วี ถ้าถึงนะคะรวมแล้ว หนึ่งหมื่น พี วี อาจารย์ว่าไม่ยากนะจริงๆชั้นลูกหลานเหลนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยโอ้โหพยายามเกาะลูกหลานเหลนหล่นลื้อเราให้ได้นะคะสร้างให้มี หนึ่งหมื่น พี วี คุณได้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของ พี วี เท่าไหร่คะ สามพัน บาทค่ะคนที่สมัครใหม่คนที่เป็นสมาชิกใหม่ควรจะซื้อกินซื้อใช้เลยค่ะเพราะรายได้ข้อนี้สูญเสียหลายคนมากๆเพราะอะไรคะ คุณช่วงสามเดือนแรกคุณวิ่งทำงานสุดๆค่ะนะคะลูกหลานเหลนเกิดขึ้นค่ะเพราะคุณจะประกบลูกหลานเหลนคุณทำงานใช่ไหม นี่คะแนนตรงนี้จะเกิดขึ้นค่ะนะคะถ้าครบ หนึ่งหมื่น พี วี รับไปเลยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถึง สองหมื่นห้าพัน พี วี รับไปเลยค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถึง ห้าหมื่น พี วี แล้วก็นะคะ รับไปเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่คือสิ่งที่บริษัทให้นะคะ สิ่งที่บริษัทให้เพิ่มนะคะ และถ้าสมมุติว่าถึง ห้าหมื่น พี วี แบบนี้นะคะ รวมแล้วบริษัทจ่ายจ่ายอย่างไร ข้อนี้จำกัดอยู่ที่จ่ายสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แสดงว่าอะไรคะ คุณมีหนึ่งรหัสจ่ายข้อนี้ได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะคะ คนมีสามรหัสจ่ายได้ไม่เกิน บริษัทจ่ายให้ไม่เกินเท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ทำไมคุณต้องเป็น Paradise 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 ดูค่ะ ดูดีๆนะ อาจารย์อยากให้คุณผ่าแผนดีๆ อันนี้เป็น Paradise นะคะ สมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นรหัสของคุณนะ เป็นรหัสของคุณ คุณก็ทำเป็น P เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณเหมือนกันนะคะ ก็เป็น P เหมือนกัน อ่ะ คุณดูนะ เวลาที่คะแนนนะคะ เกิดขึ้นในชั้นลูกหลานเหลนโหลนลือเนี่ย คะแนนที่เกิดใหม่ทั้งหมดในชั้นเนี้ย มันก็สะสมให้รหัสนี้ด้วยจริงไหมคะ พอมันสะสมให้รหัสนี้แล้วก็เป็นรหัสนี้ ถ้ารหัสนี้ได้ถึง อาจารย์ก็คิดว่ารหัสรองของเรามีสิทธิ์ที่จะถึงแน่นอนค่ะ ถ้ารหัสนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ รหัสนี้ได้แน่ๆ นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าใต้องค์กรเราเนี่ยนะคะ มีโอกาสยังไง การที่บางคนนะคะ เป็นสามพาราไดซ์แต่คุณน่ะซื้อกินซื้อใช้รหัสเดียว คุณก็เสียโอกาสข้อนี้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูในผังองค์กรของตัวเองนะคะ กลับไปวางแผนของตัวเองว่าเราอะทำธุรกิจแล้วอย่าให้สูญเสียผลประโยชน์นะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ข้อนี้จ่ายสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะคะ รายได้ข้อที่เจ็ดค่าบริหารทีม